เช็คดวงการเงินกันค่ะนะคะ หมอดาวจะพาเช็คดวงการเงินนะ ภายในสามวันนี้คุณจะได้เงินจากทางไหนบ้างนะคะ เงินก้อนนี้นะ อาจจะมาจากคนทางไกลนะ หรือไม่ก็จากคนเจ็บคนจากเงินมรดกตกทอดนะคะอ่าเงินทางไกลก็แล้วกันเนาะน่าจะ work กว่า อ่ะเงินจากตรงนี้จากงานที่คุณทุ่มเทนั่นเองนะ สิ่งที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจลงไปนะคะ เงินก้อนที่สองจะมาจากงานของคุณนั่นเองอ่ะก้อนที่สามล่ะ ก้อนที่สามจากมาแกอ่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ เงินจากโชคลาภเงินจากชื่อเสียง เงินจากอ่า อ่าความสวยความงาม เงินจาก อ่า เงินจากตรงนี้นะคะ จะได้มาด้วยความเสน่หาอาจจะมีคนนะคะอ่ะโอนตังให้คุณรัวๆเงินแบบมาแบบฟุกๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะอ่ะโชคก้อนนี้นะคะ อ่ะ คุณจะได้โชคภายในสามวันนี้จากเส้นทางสามเส้นทาง จากทางไกล จากงานที่คุณทำแล้วก็จาก โชคลาภนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง